เดี๋ยวปากกูเนาะ
คิดดีมันบ่ได้บอกเขาเจ้าของดีมันจะพูด
ไม่ได้กลับบ้านนานเลยอะโอ้โหหล่อขึ้นตั้งเยอะเลย
บาดบาดบาดมาขอมือ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แม่มันขอมือได้ได้บาดให้
ไหนขอมือไหนขอมือไหนทำโชว์ดิโชว์ดิไม่ได้เจอกันมันต้องกลับบ้านเมื่อใดนี่แม่หมอนั้นเมื่อใดนี่
โอ้
มืออื่นตรวจเลือดอาบน้ำกับเตรียมกลับ
ทำไรอะ
เอา
บ้าน
อืมคู่กันกันนี่เนี่ย
มือหน่อย เอามือหน่อย
พรุ่งนี้ไปตรวจเลือด
เออขอมือขอมือ
เอามือหน่อยเร็ว
ขอมือหน่อย
เอามือก่อน
อืม คืออะไรล่ะนั่นแหละเออตอนแรกไอ้ลิมึงทำตาหัก
มันหัวไทย
เออมันหูว่าทายมัน
กัน ไอ้เหี้ย
ตีนนะ
อะขวามือทีนี้ขวามือขวามือขวามือ
ใจใจสลัดไปสลัดไป
ขวามือหน่อยลูก
อะไรคือไม่เข้าใจอะไรยาย
อะนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งนั่ง
เป็นไรเนี่ยพวกเนี่ยเปิ้ลน่ะ
ขวามือทีนี้ขวามือ
นั่งละอายาขอมือ
ไหนให้ใครให้ใครขวามือหน่อย ให้ใคร
ขามันยำยำมันอยากไห้อยู่เด้แต่มันแบบมันออแอมันรู้ว่ามีกล่อง
อืม เดี๋ยวพากลับไปหาพ่อเร็วๆเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ขอมือเร็วๆเดี๋ยวพาไปหาพ่อ
อยู่มานานแล้วเนี่ย อยู่เกือบเป็นเดือนแล้วนี่จักเดือนแล้วแม่ฮอดเดือนแล้ว
โอ้เดือนกว่าแล้วเป็นนุ่มอุดรแล้ว
เดือนกลัวแล้ว
หนุ่มอุดรแล้วตัวใหญ่
นุ่มอุดรผ้าเพื่อนแล้ว
แหงไงแหงปึก
มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
เออยังโง่ยังโง่ก่อ
อะขอมือขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อย
อะไรกัน เร็วๆขอมือยายขอมือเร็ว
เอาบ้านเอามั่งบ้านเอามั่ง
นะ
ให้บ้านหน่อยลูกให้บ้านหน่อย
ไปละตั้งตาหอมไปละ
เอาเร็ว
คืออะไรเหรอยังไม่รู้เรื่องเลยอะไม่เข้าใจเลย ตอนนี้เออบ้างเลย อะไรเหรอบาสเอออย่ามาตอแหลนะบาส
เนี่ย
อย่ามาตอแหลถ่ายคลิปอยู่ ไหนมันไปถ่ายคลิปตีแต่กูเลยนะ
แต่มือนั่นละให้ มือนั่นละ
เอออย่ามากวน
ๆมาขอมือขอมืออะขอมือเร็วขอมือให้ใครให้ใครให้ใคร
เออไม่ได้หรอก
อ่ะ
มาขอมือก่อน
เออ
ขอมือเร็ว
มันบอกให้
เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวบาสกิน
ขอมือนี่นี่ให้มือนี่ให้มือนี่ให้เป็นไหมนี่
เออ เออ
ให้มือให้
ๆลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
เออ
เป็นไหมเฮ้ย
มันใส่มึงเด้อมันเอาแทนแล้วนะ
ลุกขึ้นก่อนลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
อืม
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อืม
ลุกขึ้นเร็วๆอ่ะบาไอ้บาสเอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
บอกว่า บ้านมาแกล้งมันเด้อ
อ่ะขอมือขอมือ
บ่ให้มือ
มันไหวมันแก่เป็นหมาเออละต้องไปอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาเดี๋ยวจะกลับพาไปหาพ่อนะลูกนะ
เอามาขอมือขอมือ
เดี๋ยวกลับไปหาว่า
ขอมือที่ไหนขอมือที่
เมื่อกี้ผมเดินมานะครับ ผมเห็น
ว้าย
ผมเห็นหมาหมาตัวหนึ่งเดินคือแกะนี่แหละที่ว่าอีเขาสวยแหม่เบิ้งเบิ้งเบิ่งเบิ่งมันยากวะนี่มึงตัดขนแม่ผู้หายผู้หายเออเออมันก็จะไก่กันไม่ได้ไก่กันอันเนี้ยคือคือผู้หายแต่ว่าเออคือผู้หายแต่ว่าดูตัดขนมันนี่เขาสวยสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม นี่แหละ เมียบักข้าวเหนียว ตัดคนแม่เอาบักข้าวเจ้าต้องไปตัดแบบนี้บางทีเป็นยังไงวะแม่เอาบักข้าวเจ้าไปตัดคนทันทีจะเป็นยังไงแม่ ดูน้องโอ้น่ารักเราจะกลับมาดูข้าวเหนียวครับเราไม่ได้อยู่บ้านนานแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ออกไปทำงานนอกนะสิ
ไอ้ ที่เอาบัตรข้าวเจ้าไม่เห็ดมันเด้อ
ทีนี้เหยียบมันตายนะมาเลยนะมันตายนะเบิกไข่เบิกไข่หำมันด้วย
ผู้ใดเฮ็ดหยัง
เออไข่หำมันมี